อาวุธโบราณที่แข็งแกร่งที่สุด และอันตรายมากที่สุด อาวุธที่มีความคิดและจิตวิญญาณเป็นของตัวเองเหล่าอาวุธที่มีพลังและความสามารถที่แข็งแกร่ง อันสามารถอยู่บนจุดสูงสุดในด้านใดด้านหนึ่ง อาวุธสำหรับผู้ถือครองพลังแห่งบาป อาวุธแห่งบาปมหันต์ทั้ง 7 ประการ สวัสดีครับผมสวัสดีคุณนะครับสุ BasSenpai นะครับ จากในคลิปที่แล้วนะครับในคลิปของเฟทผมก็ไม่คิดว่าทุกคนนะครับจะมีความสนใจกับซีรีส์เรื่องนี้มากขนาดนั้นถ้าให้พูดตรงๆนะครับผมก็กะทำเล่นๆนะครับแค่เฉพาะบางตัวละครเท่านั้นเอง แต่ว่าถ้าหากคนมีความสนใจเกี่ยวกับซีรีส์เรื่องนี้ ประเด็นอื่นๆนะครับภายในซีรีส์อาจจะตามมาก็ได้ครับ อย่างเช่นในวันนี้นะครับที่ผมจะพามาดูในเรื่องของอาวุธแห่งบาปมหันต์ทั้ง 7 ประการ อาวุธที่มีชื่ออันเป็นตัวแทนของบาปแต่ละอย่าง อาวุธที่สุดแสนจะแข็งแกร่งและขี้โกงประจำซีรีส์นั่นเองครับ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับมันไม่ได้โผล่มาทั้งหมด มีแค่อาวุธไม่กี่ชิ้นเท่านั้นนะครับที่ได้มีการเปิดเผยข้อมูล เปิดเผยรูปลักษณ์ออกมานะครับให้เราได้เห็นกัน ดังนั้นข้อมูลในคลิปนี้จะเป็นเพียงแค่อาวุธนะครับที่ได้มีการเปิดเผยมานะครับ มาเริ่มจากอาวุธแห่งบาปชิ้นที่ 1 Greed Greed หรือว่าความโลภ Greed เป็นดาบเก่าแก่สีดำมีรูปร่างคล้ายกับไม้กางเขน โดยเป็นดาบสีดำผู้เป็นตัวแทนของบาปมหันต์แห่งความโลภ Greed เป็นอาวุธแห่งบาปที่มีจิตใจเป็นของตัวเอง เนื่องจากเดิมทีแล้ว Greed เป็นมนุษย์ ก่อนที่ในเวลาต่อมา เขาจะได้กลายเป็นอาวุธแห่งบาปมหันต์รุ่นแรก Greed นั้นเป็นอาวุธที่มีนิสัยนะครับในเรื่องของความมั่นใจในตัวเองมากจนเกินไป มีความมั่นหน้ามั่นใจในความสามารถ แต่ว่าในเวลาต่อสู้ Greed สามารถทำหน้าที่เป็นผู้นำทาง สามารถให้คำแนะนำกับผู้ใช้ได้เป็นอย่างดี ในความสามารถของ Greed นั้น Greed เป็นดาบเก่าแก่ที่มีสติปัญญาอันวิเศษ Greed สามารถให้คำแนะนำมากมายแก่ผู้ใช้ได้ครับ ทั้งความสามารถของตัวดาบ ความสามารถของผู้ใช้เอง เพราะอย่างน้อยๆ Greed ก็เป็นอาวุธที่มีอายุมากกว่า 4,000 ปีทำให้ Greed มีความรู้และก็ประสบการณ์มากมาย ทั้งเรื่องเกี่ยวกับการต่อสู้ แล้วก็เรื่องอื่นๆมากมายนะครับภายในโลก นอกเหนือจากนี้นะครับ Greed เป็นดาบที่มีความคมไปอย่างมาก ซึ่งความคมเนี่ยสามารถตัดผ่านสิ่งใดก็ได้ และความคมของดาบเนี่ยครับไม่จำเป็นต้องดูแลรักษาอะไรเลย และนอกเหนือจากเรื่องความคมแล้ว ตัวของ Greed นะครับยังสามารถปรับเปลี่ยนความคมได้ดังใจ ว่าอยากให้ตัวใบดาบเนี่ยครับมีความคมอย่างน่าเหลือเชื่อก็ได้ หรือว่าอยากให้ดาบเนี่ยครับมีความทื่อมากๆเนี่ยก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ และความสามารถอันเป็นเอกลักษณ์ของ Greed และเป็นความสามารถที่โดดเด่นที่สุดของ Greed นะครับก็คือความสามารถในการปรับเปลี่ยนรูปแบบ ในการปลดล็อกรูปแบบต่างๆของ Greed นั้นจำเป็นต้องใช้ค่า status จำนวนหนึ่งนะครับของผู้ใช้ในการปลดล็อกรูปแบบต่างๆออกมา โดยจะมีการใช้ค่า status ของผู้ใช้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับในการปลดล็อกรูปแบบต่อไป และในแต่ละรูปแบบนะครับที่ Greed ได้มีการปลดล็อกออกมา แต่ละรูปแบบเนี่ยก็จะมีความสามารถที่สุดยอดมากๆ ทั้งเรื่องของการโจมตี ทั้งความสามารถอันเป็นเอกลักษณ์ และในแต่ละรูปแบบก็จะมีสุดยอดท่าไม้ตายนะครับอันแข็งแกร่งมากๆเลยครับ โดยรูปแบบต่างๆของ Greed นะครับก็จะมีดังนี้เลย รูปแบบมาตรฐานของ Greed นะครับจะอยู่ในรูปแบบของดาบสีดำ ต่อไปรูปแบบขั้นที่ 1 รูปแบบนี้ Greed จะกลายเป็นคันธนูสีดำ ความสามารถในรูปแบบธนูก็คือ ตัวธนูสีดำนะครับสามารถยิงลูกศรเวทมนต์ออกมาได้ โดยลูกศรแต่ละลูกนะครับจะมีพลังทำลาย มีพลังทะลุทะลวงที่สูง และนอกจากนี้นะครับลูกธนูที่ปลดปล่อยออกมา ยังสามารถนำวิถี สามารถยิงคู่ต่อสู้ได้นะครับโดยที่ไม่พลาดเป้า และรูปแบบที่ 1 ก็จะมาพร้อมกับสุดยอดท่าไม้ตาย อย่าง Bloody Ptarmigan โดยเป็นท่าไม้ตายที่จะปลดปล่อยลูกศรขนาดใหญ่ที่มีความแข็งแกร่งมากๆและสามารถปลดปล่อยพลังทำลายล้างที่มีความรุนแรงออกมาได้ครับ ขั้นที่ 2 เคียว ในขั้นที่ 2 นี้กรีดจะเปลี่ยนร่างเป็นเคียวสีดำโดยเคียวสีดำนี้นะครับจะมีความสามารถในการฟันที่สุดยอด สามารถฟันสิ่งใดก็ได้ ฟันเวทมนต์ก็ได้ ฟันปรากฏการณ์ก็ได้ ฟันสิ่งมีชีวิตนะครับที่ไม่มีกายภาพก็สามารถฟันได้ท่าไม้ตายของขั้นที่ 2 ก็คือ Deadly Inferno เป็นท่าไม้ตายที่จะปลดปล่อยคำสาปมรณะ ที่สามารถกัดกร่อนร่างกายของเป้าหมาย และป้องกันไม่ให้เป้าหมายนะครับมีการฟื้นตัว จัดได้ว่าเป็นท่าไม้ตายแห่งการสังหารเลยก็ว่าได้ เนื่องจากสามารถฆ่าสิ่งใดก็ได้ สามารถฆ่าสิ่งมีชีวิตที่เป็นอมตะก็ได้ หรือแม้พวกที่สามารถฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วเนี่ยก็ยังสามารถตายได้เลยครับ ขั้นที่ 3 โล่ ในขั้นที่ 3 กริดจะกลายร่างเป็นโล่สีดำ โดยเป็นโล่ที่มีความสามารถในการป้องกันที่สมบูรณ์แบบ ทั้งสามารถป้องกันการโจมตีทางกายภาพก็ได้ หรือแม้กระทั่งสามารถป้องกันการโจมตีทางเวทมนต์ก็ได้ และขั้นที่ 3 อย่างโล่นี้ก็จะมาพร้อมกับสุดยอดท่าไม้ตาย อย่างท่า Reflection Fortress หรือว่าป้อมปราการแห่งการสะท้อน เป็นท่าไม้ตายที่ใช้ในตอนป้องกัน โดยโล่จะดูดซับการโจมตีของคู่ต่อสู้ และสามารถสะท้อนพลังกลับคืนไปหาคู่ต่อสู้ได้นะครับเป็น 2 เท่า ขั้นที่ 4 คาถา โดยกรีดนะครับจะกลายเป็นคาถาสีดำ โดยคาถาสีดำนี้นะครับจะมีความสามารถทั้งในการโจมตีแล้วก็ในการรักษา ในรูปแบบของการโจมตีนั้น ตัวคาถานะครับจะปลดปล่อยเปลวไฟสีดำ โดยเป็นเปลวไฟนะครับที่จะไม่มีวันดับ จนกว่าจะกลืนกินคู่ต่อสู้นะครับให้หายกลายเป็นฝุ่น ก็คล้ายๆกับเทวีสุริยาของเนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผาเลย ส่วนการใช้คาถาอีกรูปแบบหนึ่งก็คือใช้ในการรักษา โดยคาถานะครับจะปลดปล่อยเปลวไฟสีขาวที่สามารถช่วยในการฟื้นฟูได้ครับ และขั้นที่ 4 ก็จะมาพร้อมกับสุดยอดท่าไม้ตาย อย่างท่า Twilight Healing เป็นท่าไม้ตายนะครับที่สามารถรักษาบาดแผล สามารถรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้ทุกประเภท และนอกจากนี้นะครับยังสามารถชำระล้างสิ่งสกปรก สามารถชำระล้างความเน่าเปื่อย บาดเจ็บเจียนตายแค่ไหนนะครับก็ยังสามารถรักษาได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับจะไม่สามารถฟื้นคืนชีพนะครับผู้ที่เสียชีวิตได้ครับ ขั้นที่ 5 ถุงมือ กรีดจะกลายร่างเป็นถุงมือสีดำพร้อมกับในนิ้วแต่ละนิ้วนะครับจะมีด้าย1เส้น รวมๆกันนะครับก็คือ 10 เส้น โดยด้ายสีดำเหล่านี้นะครับสามารถใช้คว้าสิ่งของก็ได้ ใช้ในการผูกมัดก็ได้ หรือแม้กระทั่งสามารถใช้นะครับในการโจมตีก็ได้ และในขั้นที่ 5 นะครับจะมาพร้อมกับสุดยอดท่าไม้ตาย อย่างท่า Dimension Destruction หรือว่าการทำลายล้างมิติ โดยเป็นท่าไม้ตายนะครับที่เส้นด้ายแต่ละเส้นเนี่ยจะมีพลังในการตัด มีพลังในการทำลายนะครับที่สูงมากๆ พลังในการตัดนะครับสามารถตัดอวกาศ สามารถตัดผ่านมิติ สามารถฉีกกระชากสิ่งของใดๆนะครับให้กลายเป็นผงได้เลย ขั้นที่ 6 หอก ในขั้นที่ 6 นะครับกรีดจะกลายร่างเป็นหอกสีดำที่จะมาพร้อมกับสุดยอดท่าไม้ตายนะครับอย่าง Reverse Brionac เป็นท่าไม้ตายที่หอกนะครับจะมีพลังทำลายล้างที่แข็งแกร่ง ที่สามารถทำลายล้างได้ทุกสรรพสิ่ง โดยพลังทำลายล้างนะครับสามารถทำลายล้างอาวุธแห่งบาปชิ้นอื่นๆได้เลยทีเดียวครับ และรูปแบบสุดท้ายของ Greed นะครับก็คือ Level Zero ดาบคู่ Greed จะกลายร่างเป็นดาบคู่สีดำอันจะมาพร้อมกับสุดยอดท่าไม้ตายนะครับอย่าง Infinity Divide เป็นท่าไม้ตายนะครับที่สามารถกำหนดความเป็นความตายของคู่ต่อสู้ได้ เป็นการโจมตีโดยที่ไม่พลาดเป้า เป็นการโจมตีที่รุนแรงและก็หนักหน่วงที่สุด ที่ไม่สามารถหยุดได้เลยทีเดียวครับ ซึ่งนี่ก็คืออาวุธแห่งบาปชิ้นแรก อาวุธอันเป็นตัวแทนของบาปมหันต์แห่งความโลภอย่าง Greed นั่นเองครับ
ブラッディターミガンだ。ステータスをいただくぞ。
อาวุธมหาบาปชิ้นที่ 2 ก็คือสล็อต สล็อตเป็นอาวุธแห่งบาปนะครับที่อยู่ในรูปแบบของขวานขนาดยักษ์ มีสีหลักเป็นสีดำ แล้วก็มีลวดลายสีแดงแล้วก็สีขาว สล็อตเป็นอาวุธแห่งบาป อันเป็นตัวแทนของบาปมหันต์นะครับแห่งความขี้เกียจ ผู้ที่ถือครองสล็อตก็คือไมตัวละครสาวผู้ครอบครอง skill บาปแห่งความโกรธ สล็อตเป็นอาวุธแห่งบาปนะครับที่มีบุคลิกเป็นของตัวเองเหมือนกัน แต่ก็เนื่องจากความที่เป็นสล็อตเป็นบาปแห่งความขี้เกียจทำให้บุคลิกของอาวุธชิ้นนี้นะครับไม่ได้แสดงออกมาให้เห็นมากนัก เพราะเนื่องจากส่วนใหญ่แล้วนะครับสล็อตเนี่ยจะเปรียบเสมือนกับนอนหลับ เหมือนกับนอนหลับโดยที่ไม่รู้เรื่องรู้หนาวอะไรเลย ความสามารถของสล็อตนั้น นอกจากที่สล็อตนะครับจะอยู่ในรูปแบบของขวานที่มีขนาดใหญ่โตมหึมาแล้ว ตัวของสล็อตนะครับยังมีความสามารถที่น้ำหนักของตัวขวานนะครับจะหนักขึ้นเรื่อยๆ ในตอนที่ผู้ใช้ทำการโจมตี ยิ่งผู้ใช้โจมตีมากขึ้นเรื่อยๆ น้ำหนักของสล็อตก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆ ด้วยความที่น้ำหนักของสล็อตนะครับจะหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้น มันจะส่งผลทำให้ความเร็ว แล้วก็ความคล่องตัวของผู้ใช้นะครับค่อยๆลดลงเรื่อยๆ แต่ก็แลกกับน้ำหนักแล้วก็พลังทำลายล้างที่มหาศาล และขวานยักษ์สล็อตนะครับก็จะมาพร้อมกับสุดยอดท่าไม้ตาย อย่างท่า Null Destruction สุดยอดท่าไม้ตายของสล็อตจะเป็นการปลดปล่อยน้ำหนักที่สะสมไว้ทั้งหมดออกมา ในการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียว ซึ่งจะนำมาพร้อมพลังทำลายล้างที่มหาศาลที่สามารถทำให้เกิดรอยร้าวในอวกาศได้เลย เปรียบเสมือนกับหนึ่งการโจมตีนะครับที่สามารถทำลายล้างได้ทุกสรรพสิ่งเลยทีเดียว และความสามารถอีกอย่างหนึ่งนะครับของขวานยักษ์เล่มนี้ก็คือ ตัวของสล็อตนะครับจะมีความสามารถคล้ายๆกับ Greed เลย ที่ตัวของ Greed เนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนความคมของตัวดาบได้ ตัวของสล็อตนะครับก็มีความสามารถในการปรับเปลี่ยนน้ำหนักได้เหมือนกัน ว่าอยากให้หนักมากๆก็ได้ หรืออยากให้น้ำหนักเนี่ยมันมีความน้อยๆมีความเบาๆเนี่ยก็ยังสามารถทำได้ แล้วแต่ความต้องการของตัวผู้ใช้เลยครับ
スロース解放。
อาวุธแห่งบาป Envy Envy เป็นอาวุธแห่งบาปที่มีรูปร่างนะครับเปรียบเสมือนกับปืนดาบสีดำ โดยมีกลไกเป็นปืนดาบเลย ที่สามารถยิงกระสุนเวทมนต์ได้ และยังสามารถใช้เป็นดาบนะครับในการฟาดฟันได้ โดย Envy นั้นเป็นดาบปืนสีดำอันเป็นตัวแทนของบาปมหันต์นะครับแห่งความริษยา โดยผู้ที่ถือครอง Envy ก็คือเอริส ผู้ปกครองแห่งอาณาจักรเซฟอร์ด ผู้ที่ถือครอง skill พลังบาปแห่งราคะ บุคลิกของ Envy Envy เป็นอาวุธนะครับที่มีความหยิ่งยโส ซึ่งมักจะทะเลาะกับผู้ใช้เป็นประจำ อันจะไปในทางขัดแย้งกับผู้ใช้นะครับมากกว่าในเรื่องของการสนับสนุน โดยความสามารถต่างๆของ Envy นะครับก็จะมีดังนี้เลย ความสามารถที่ 1 Body Control Body Control หรือว่าการควบคุมร่างกาย Envy สามารถควบคุมร่างกายของสิ่งมีชีวิตอื่นได้ตามต้องการ ตราบใดที่สิ่งมีชีวิตเหล่านั้นนะครับอ่อนแอกว่าตน ความสามารถที่ 2 Give and Take Give and Take หรือว่าการรับแล้วก็การให้ Envy สามารถรับ skill หรือมอบ skill ให้ใครก็ตามนะครับที่ถือครอง Envy Magic Bullet Magic Bullet หรือว่ากระสุนเวทมนต์ด้วยความที่เป็นปืนดาบ Envy สามารถยิงกระสุนเวทมนต์นะครับที่มีพลังทำลายล้างออกมาได้ Phalanx Bullet เป็นกระสุนวิเศษชนิดหนึ่งที่ถ้าหากใครถูกยิงด้วยกระสุนนี้ Phalanx Bullet จะสร้างโล่ที่ช่วยลดความเสียหายที่ได้รับเป็นอย่างมาก โดยโล่ของกระสุนนี้นะครับสามารถป้องกันได้สูงสุดถึง 3 ครั้ง Vanishing Bullet เป็นกระสุนวิเศษสีน้ำเงิน ที่มีพลังนะครับในการลบตัวตนของผู้ใช้ หรือลบตัวตนของเพื่อนร่วมทีมนะครับออกจากสายตาของศัตรูชั่วคราวได้ หรือจะเรียกง่ายๆนะครับก็คือกระสุนล่องหนนั่นเอง Raging Bullet Raging Bullet นะครับเป็นกระสุนในการสนับสนุนที่สามารถช่วยเพิ่มความแข็งแกร่ง ช่วยเพิ่มระยะการโจมตีนะครับของตัวเอง หรือว่าเพิ่มให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ครับ Phantom Bullet Phantom Bullet นะครับเป็นกระสุนที่สามารถสร้างภาพลวงตา สร้างภาพลวงตาของผู้ใช้ก็ได้ หรือว่าสร้างภาพลวงตาของเพื่อนร่วมทีมก็ได้ โดยจะเป็นการสร้างภาพลวงตาออกมา 3-5 ภาพ เพื่อที่จะสามารถใช้ภาพลวงตาเหล่านี้ ในการเบี่ยงเบนความสนใจของคู่ต่อสู้ได้ครับ แต่ว่า Envy นั้นนะครับมีพลังทั้งเชิงรุกแล้วก็เชิงรับ ที่สามารถใช้ในการโจมตีก็ได้ แล้วก็สามารถใช้ในการสนับสนุนได้ด้วยครับ โดยสุดยอดท่าไม้ตายของ Envy ก็คือ Catastrophe Rain หรือว่าฝนแห่งความหายนะ เป็นสุดยอดท่าไม้ตายนะครับในตอนที่ Envy ชาร์จพลังอย่างเต็มที่เต็มพิกัด Envy จะยิงกระสุนสีแดงนะครับที่มีความรุนแรงออกมาเป็นชุด เปรียบเสมือนกับคลื่นพลังสีแดง เปรียบเสมือนกับเลเซอร์สีแดงที่ซัดเข้าหาศัตรูนั่นเองครับ ส่วนนี้ก็คืออาวุธอันเป็นตัวแทนของบาปแห่งความริษยาอย่าง Envy ครับ อาวุธแห่งบาปชิ้นต่อไป Vanity โดย Vanity นั้นเป็นตัวแทนของบาปมหันต์แห่งความเย่อหยิ่ง นอกเหนือจากที่ Vanity นะครับจะเป็นหอกสีดำที่มีความดุดันแล้วก็มีความดุร้ายแล้วนั้นตัว Vanity ยังเป็นอาวุธต้นแบบนะครับของอาวุธแห่งบาปมหันต์ทั้งหมด ก่อนที่จะมาเป็น Greed มาเป็น Envy มาเป็น Sloth ต้นแบบในการสร้างอาวุธแห่งบาปนะครับก็คือ Vanity นั่นแหละ Vanity เป็นหอกสีดำที่มีความคมอันคมกริบและมีพลังในการทะลวงที่สูงมากๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถึงแม้ว่า Vanity เนี่ยจะเป็นต้นแบบของอาวุธแห่งบาป แต่ Vanity เนี่ยก็มีข้อเสียมากๆเหมือนกันครับ ตรงที่ว่า Vanity นะครับจะดูดซับพลังชีวิต ดูดซับเลือดของผู้ใช้นะครับเพื่อแลกกับการใช้ความสามารถของมัน แต่ผู้ใช้ Vanity นะครับเป็นเพียงแค่คนธรรมดา การใช้อาวุธชิ้นนี้เพียงแค่ครั้งเดียวเนี่ยก็สามารถกลายเป็นมัมมี่ที่ไม่มีเลือดได้เลย ซึ่งเหตุผลที่ว่าทำไม Vanity นะครับเปรียบเสมือนกับม้าพยศที่ทำลายผู้ใช้ก็คือ ตัว Vanity นะครับเป็นอาวุธต้นแบบที่ไม่มีจิตวิญญาณนะครับที่อยู่ภายในอาวุธ ไม่เหมือนกับอาวุธแห่งบาปชิ้นอื่นๆ ที่อาวุธเหล่านั้นนะครับจะมีจิตวิญญาณ มีบุคลิกเป็นของตัวเอง และวิญญาณที่อยู่ภายในอาวุธเหล่านั้น ก็จะทำหน้าที่นะครับเป็นกลไกในการรักษาความปลอดภัยทั้งในการปกป้องผู้ใช้เอง แล้วก็ในการควบคุมพลังแห่งบาป ด้วยความที่ Vanity เนี่ยไม่มีจิตวิญญาณนั่นแหละ มันก็เลยทำร้ายผู้ใช้เพื่อแลกกับการที่ผู้ใช้เนี่ยสามารถใช้ความสามารถของมันได้ และความสามารถอื่นๆของ Vanity นะครับก็จะมีดังนี้ Spatial Storage เป็นความสามารถที่ผู้ใช้นะครับสามารถใช้ Storage เป็นมิติจัดเก็บส่วนตัวที่ผู้ใช้สามารถเรียกใช้ได้ตามต้องการ ความสามารถที่ 2 Dimension Thrust Dimension Thrust หรือว่าแรงผลักมิติ ปลายหอกของ Vanity นั้นจะสามารถข้ามอวกาศ หรือว่าทะลุมิติได้ ปลายหอกสามารถเปิดประตูมิติที่ใช้ในการเดินทางได้ และก็ยังมีความสามารถในการโดดข้ามอวกาศด้วยความเร็วสูงพร้อมกับผู้ใช้ และนอกจากนี้นะครับยังสามารถใช้ปลายหอกในการเจาะทะลุมิตินะครับในการโจมตีใส่คู่ต่อสู้ โดยสามารถโจมตีได้นะครับในจุดที่คาดเดาได้ยาก จุดที่เหนือความคาดหมาย แทงอีกตรงนึงปลายหอกไปโผล่อีกที่หนึ่งจะได้ว่าเป็นความสามารถในการโจมตีที่ปวดมากๆเลย และความสามารถอีกอย่างหนึ่งก็คือ Ice Magic หรือว่าเวทมนต์น้ำแข็ง เป็นความสามารถในการใช้เวทมนต์น้ำแข็งระดับสูง ที่สามารถแช่แข็งก็ได้สร้างน้ำแข็งก็ได้ ซึ่งเอฟเฟกต์ของเวทมนต์น้ำแข็งเนี่ยผู้ใช้สามารถควบคุมได้ดั่งใจเลย ซึ่งนี่ก็คืออาวุธแห่งบาปต่างๆนะครับที่ได้มีการเปิดเผยข้อมูลออกมาครับ ก็จะมี Greed เป็นอาวุธบาปแห่งความโลภ มี Envy เป็นอาวุธบาปแห่งความริษยา มีสล็อตอาวุธบาปแห่งความขี้เกียจ มี Vanity อาวุธบาปแห่งความเย่อหยิ่ง ซึ่งนอกเหนือจากนี้นะครับมันก็จะมีในส่วนของความตะกละ ความโกรธ มีราคะแล้วก็อื่นๆครับสำหรับอาวุธแห่งบาปนะครับที่ผมได้มีการกล่าวมา ถึงแม้จะเป็นอาวุธแห่งบาปเหมือนกัน แต่ว่ามันจะมี generation มีรุ่นที่ไม่เหมือนกันด้วย อย่าง Vanity หรือว่าความเย่อหยิ่งนั้น เป็นอาวุธต้นแบบนะครับของอาวุธแห่งบาปอื่นๆ อย่าง Greed แล้วก็สล็อตเป็นอาวุธแห่งบาปมหันต์นะครับรุ่นแรก ส่วน Envy อาวุธบาปแห่งความริษยานั้นจะเป็นอาวุธแห่งบาปรุ่นที่ 2 ครับ generation นะครับมันก็จะขึ้นอยู่กับการพัฒนาของมันนั่นแหละครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถึงแม้ว่ามันจะมี generation มีรุ่นต่างๆนะครับที่ไม่เหมือนกัน แต่อาวุธแห่งบาปแต่ละชิ้นเนี่ยค่อนข้างที่จะเก่าแก่มากๆ ซึ่งถึงแม้จะเป็นรุ่นที่ 2 อย่าง Envy นะครับ Envy เนี่ยก็มีอายุมากกว่า 4,000 ปี ดังนั้นเนี่ยก็สามารถการันตีได้ว่าอาวุธแห่งบาปชิ้นอื่นๆเนี่ยก็น่าจะมีอาวุธมากกว่า 4,000 ปีเหมือนกันครับ
ああ、スロースは振るえば振るうほど重くなり、威力が上がっていく。しかし、その分敏捷さを損なう武器でもある。
ในส่วนของอาวุธแห่งบาปนะครับตั้งแต่อดีตจนถึงตอนนี้นะครับมีหลายๆคนเลยที่มีข้อสงสัย หลายๆคนก็มีคำถามในเชิงนี้ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยเราเอง หรือแม้ว่าจะเป็นชาวต่างชาติ โดยจะเป็นข้อสงสัยที่ว่าทำไมอาวุธแห่งบาป แล้วก็ผู้ถือครอง skill แห่งบาปเนี่ยครับถึงไม่เข้าคู่กัน อย่างผู้ถือครอง skill แห่งความตะกละทำไมไม่ใช้อาวุธแห่งบาปความตะกละเพราะภายในซีรีส์นะครับตัวเฟทนะครับมี skill ความตะกละแต่ว่าใช้ดาบแห่งความโลภอย่างไมนะครับมี skill บาปแห่งความโกรธแต่กลับใช้สล็อตขวานยักษ์บาปแห่งความเกียจคร้าน อย่างเอริสที่มี skill บาปแห่งราคะเธอกลับใช้ Envy ปืนดาบบาปแห่งความริษยา เราก็จะสังเกตว่าตัวละครนะครับที่มี skill แห่งบาปพวกเขาไม่ได้ใช้อาวุธแห่งบาปนะครับที่เกี่ยวข้องกับตัวเองแต่อย่างใดเลย แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราก็ไม่ต้องคิดอะไรให้มันยุ่งยากหรือว่ามีความปวดหัวอะไรเลยเอาง่ายๆเลยก็คือเพราะผู้ถือครอง skill บาปแต่ละคนเนี่ยพวกเขาก็จะมีอาวุธนะครับที่เหมาะสมกับตัวเอง ต่อให้บาปของอาวุธและคนเนี่ยจะไม่สอดคล้องกันก็ตาม แต่ว่าถ้าหากอะไรต่างๆนะครับมันมีความสมพงษ์กัน ผู้ใช้กับอาวุธก็ไปกันได้ อย่างเช่นที่กรีดนะครับได้เลือกเฟดแล้วเฟดก็ได้เลือกกรีดถ้าหากอาวุธกับผู้ใช้นะครับมาอยู่ร่วมกัน และทั้งอาวุธและก็ผู้ใช้สามารถสำแดงประสิทธิภาพสำแดงความสามารถออกมาได้อย่างเต็มที่ แค่นี้มันก็เพียงพอแล้วแหละ นี่ก็จะเป็นข้อมูลของอาวุธแห่งบาปนะครับที่ได้มีการปรากฏออกมา ซึ่งใจจริงแล้วเนี่ยผมก็อยากทำให้มันครบทุกอาวุธนะ ในส่วนของ light novel มันก็มี 8 เล่ม ในส่วนของมังงะก็ยังไปไม่เท่าไหร่ หรือว่าผมอาจจะอ่านยังไม่ถึงก็ได้พอถ้าผิดพลาดประการใดเนี่ยก็ต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับขอสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้เลยถ้าทุกคนชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับที่ลงในช่องของ BasSenpai เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมว่าจะเป็นคลิปอะไรประเด็นเรื่องไหนซีรีส์เรื่องอะไรที่มีความน่าสนใจเนี่ยก็ฝากติดตามมาด้วยนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ